ครับสวัสดีเสาร์วันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งละเอียด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับเสาร์วันนี้ทางของงัวมูนิเมสีและช่อง YouTube ของเฮาก็มีงัวโคมแม่ลูกมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอาโคมเรียงนี่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองเด้อครับพี่น้องครับแม่โบดเครื่องดำลูกโบดเครื่องดำครับ แม่สูง135บวกลบ2เด้อครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องลูกกับโบดครบเครื่องครับ ตัวลูกสาวเพิ่นดีแห้งครับพี่น้องครับถ้าก็ลูกหลอดเลยครับพี่น้องครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวเพิ่นเพิ่งได้เดือนได้นี่ครับพี่น้องครับเพิ่งได้เดือนแต่ว่าน้ำนมแม่ดีครับตัวบางไงครับพี่น้องครับ ลูกสาวหน้าตาดีน้ำลึงดีครับพี่น้องครับน้ำลึงสอดคนเลยครับพี่น้องครับ ว่าเป็นบามันเลือดสูงครับพี่น้องนี่แหละครับผู้ใดว่างัวไทยกลางผสม พอบามันแล้วลูกมันสิบ่งามครับงามเพื่อนครับพี่น้องครับงามเพื่อนครับ สำหรับโคมนี้ทางคอเปิดอยู่ 35,000นะครับพี่น้องครับ 35,000นี่ครับอนาคตลูกสดใสแน่นอนครับอนาคตลูกนี่เงินเป็นเงินหลายบาทเลยครับเพราะว่าลูกตัวลูกคนดีครับพี่น้องครับ ชัดๆครับพี่น้องครับ 35,000ทางคอก็ยังบริการจัดส่งฟรีให้150 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เห็นรอบๆครับพี่น้องครับเป็นงัวบดเครื่องดำครับงัวอ่างดูหมูนะครับพี่น้องครับ 35,000แม่ลูกสวยๆครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียสวยๆ งัวจับได้บายได้นะครับพี่น้องครับงัวจับได้บายได้ครับ นี่ครับตัวลูกครับ สวยอยู่ครับพี่น้องครับ ท้องนาพ่อแม่พี่น้องก็หาพอดีๆใส่จัดเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่เป็นงัวบดเครื่องดำอยู่แล้วครับพี่น้องครับ 35,000เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไทยเห็นรอบๆครับพี่น้องครับ บดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่ครับตัวลูกเป็นงามครับ เอามันคมนี่ครับพี่น้องครับ แม่เป็นไทยนะครับแต่ว่าใจลูกนี่ครับพันเทพเพื่อนครับลูกเป็นลูกผสมบามันครับแม่ก็ที่115บวกไปหา120บวกรวมนี่เลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวบ่สูงครับพี่น้องครับ สายอนุรักษ์สายเลี้ยงสายขุน แล้วลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับนี่ครับลูกเพิ่นลูกผสมบามันนี่ครับ ลูกเพิ่นแดงโบดด้วยครับมีน้ำมีเรื่องครับ นี่ครับผู้ใดวางงัวไทยผสมบามันก็ได้ครับ ของเขาเห็นตัวอย่างเห็นเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ สำหรับคมนี้ทางคอกเปิดอยู่ 22,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ 22,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับเมียลูกตัวแรกนะครับพี่น้องครับ ลูกตัวแรกนี่ 2-3 เดือนครับพี่น้องดีบ่ดีเมียท้องพร้อมเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บ่ได้รับประกันให้นะครับแต่ว่ามีพอคุ้มฝูงอยู่ในคอกอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ ลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับลูกหนังอยู่ปวดครับพี่น้องครับ แม่บ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแม่บ่ใหญ่ ถ้าผู้ใดเน้นความสูงบอกการเลยนะครับพอแม่เพิ่นบ่สูงครับแต่ว่าตัวลูกเพิ่นเด็ดครับพี่น้องครับ กันนี่ก็นำเรียนกันตรงๆเด้อครับพี่น้องครับ22,000ครับ ลูกเป็นลูกผสมบามันย่างสวยครับลูกแดงโบดครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เป็นไทยครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดทุนหน่อยทางข้อเข้าถึงนำเรียนว่า ลงทุนเป็นแม่ไทยทับเป็นพอบามันเอาได้ครับพี่น้องครับผลงานการใจลูกออกมาก็อย่างที่เห็นนี่ครับพี่น้องครับก็ถือว่าได้เลือดบามันมาหลายอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับ22,000ต่อรองได้อีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมืองงัวเล่หลังครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ เว้าเลียงมองเอาเลยนะครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียลูกตัวแรกแม่สูง130บวกลบครับพี่น้องครับ อันนี้เล่หลังขึ้นกำไรพี่น้องครับ25,000เท่านั้นครับพี่น้องครับ เป็นหยังผมต้องปรับลดราคาลงทุกมือผมสิเว้าเหตุผลให้ฟังครับเพราะงัวโคมนี่มันเหมามาหลายตัวครับพี่น้องครับขายหมูมันออกไปเมื่อแล้วครับเหลือโคมเดียวนี่ครับ มันเหลือทุนหน่อยแล้วก็เลยขายราคานี้เลยที่จริงซื้อมากกับบ่ได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ ผมตัดลงให้เลยครับ25,000ส่งฟรี150กิโลเมตร บ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับขออย่างเดียวขอให้พี่น้องให้ความจริงใจต่อทางข้อครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับส่งฟรี150กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ0652076884พิกัดของงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องครับหรือพี่น้องเห็นสมควรเท่าใดก็โทรเข้ามาพูดคุยกับผมเด้อครับพี่น้องครับ พ่อแบ่งได้ผมก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปครับอย่างเมื่อวาน แม่ลูกผู้ที่เฮาเปิดไปยามมื้อเช้าก็ขอบคุณท่านสสทั้งหนองหานอุดรธานีนะครับพี่น้องครับเพิ่นได้ปิดแม่ลูกผู้ไปก็ถืออกถือใจท่านสสครับก็ขอกราบขอบคุณหลายๆครับท่านสสทั้งหนองหานอุดรธานีครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นำเรียนอีกทีนึงนะครับนี่ครับ แม่ลูกเมียลูกแรกครับแม่เป็นไทยลูกเป็นลูกผสมบามันครับ22,000ต่อรองได้นะครับ แม่เพิ่นบ่สูงนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นบ่สูงครับแต่ว่าลูกเพิ่นดีครับ นี่ครับลูกนี่สูงถ่วมแม่แล้วครับ คมนี่เอาไป25,000เลยครับตำทุนเลยครับพี่น้องครับ25,000ส่งฟรีให้พร้อม150กิโลเมตรนี่ครับ25,000ครับ นี่ครับคมนี่ก็35,000ได้ครับพี่น้องครับ คมนี่แน่นอนครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นบ่มีหม่องตีครับ ลูกงาม ลูกว่าแม่น ผสมเลือดลอยมากกับว่าปานครับพี่น้องครับนี่ครับหนังอยู่ปวดอยู่ครับลูกงามครับครับ 35,000คือเอาแล้วครับพี่น้องครับ35,000ฝากเบอร์โทรศัพท์ที่ครับพี่น้องครับ0652076884สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube ช่อง Uc พระโคซิ่ง101ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกในบ้านหวันในสวนให้น้ำในเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ